ผีตายทั้งกลมผู้จองเวร ในหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่ง เมื่อสมัย สามสิบสี่สิบ ปีก่อนนู้น ไฟฟ้ายังไม่มีให้ใช้ น้ำประปาก็ยังไม่มี ชาวบ้านต้องอาศัยตักจากบ่อน้ำบาดาลในหมู่บ้านเอา น้ำดื่มก็ต้องรองเอาจากน้ำฝนที่ตกลงมาในช่วงฤดูฝน ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพทำไร่ไถนากันเกือบทุกบ้าน เวลาเกี่ยวข้าวดำนาก็จะมีการลงแขกช่วยกัน ผู้คนในหมู่บ้านมีความสามัคคีช่วยเหลือกันดีตลอด แต่แน่นอน ทุกชุมชนทุกหมู่บ้าน มันก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดี นายโดงลูกชายของผู้ใหญ่เขียวที่เป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านแห่งนี้ เขาเป็นคนเจ้าชู้ชอบเดินหาจีบผู้หญิงบ้านนั้นบ้านนี้ไปเรื่อย โดยสรรพคุณที่เกเรเกินใครงานการไม่รู้จักทำ สาวบ้านไหนล่ะจะอยากได้เขามาเป็นผัว ดังนั้นพอนายโด่งไปจีบลูกสาวบ้านไหน ก็มักจะถูกพ่อแม่ของฝ่ายหญิงห้ามลูกสาวไม่ให้มาเสวนากับคนแบบนี้ ถึงแม้ว่าบ้านของเขาจะรวย แต่คืนให้แต่งงานไป ลูกสาวก็คงไม่มีความสุขแน่ ด้วยนิสัยที่เจ้าชู้ของเขานั่นเอง ด้วยเหตุนี้ นายโด่งจึงต้องไปหาเล่นสาวบ้านอื่น ที่เขาไม่รู้จักว่าเขาเป็นคนยังไงนั่นเอง การที่จะให้เดินไปเล่นสาวนั้น มันก็ขายขี้หน้าคนรวยอย่างเขาสิ นายโด่งก็เลยไปอ้อนแม่ให้ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เขาหน่อย คนเป็นแม่ก็ซื้อให้ลูกชายอย่างว่าง่าย ทีนี้พอจะขี่ไปเล่นสาว เขาก็มักจะใส่สร้อยทองเส้นโตไปอวดสาวๆที่เขาหวังจะเชยชม จะได้สมฐานะ พอสาวได้เห็นก็รู้ทันทีว่า ผู้ชายคนนี้ต้องรวยแน่ พ่อแม่ต่างพากันบอกลูกสาว ต้องจับผู้ชายคนนี้มาเป็นผัวให้ได้ชีวิตจะได้สบาย คนอย่างนายโดงไม่เคยคิดแต่จริงจังกับใครอยู่แล้ว เขาหวังแค่ได้เหลือในร่างแล้วก็จากไป พอหมู่บ้านนี้ได้กินหมด เขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกล่าสาวสวยบ้านใหม่ไปเรื่อย ผู้ใหญ่แดงคนเป็นพ่อก็ได้แต่ส่ายหัว ที่ลูกชายทำตัวมีประโยชน์อะไรไปวันๆส่วนคนเป็นแม่นั้น ก็มีแต่ให้ท้ายลูกอย่างนั้นอย่างนี้ ว่าลูกมันยังไม่โตบ้าง ลูกมันชอบแบบนั้นบ้าง ทั้งๆที่นายโด่งนั้น ก็อายุยี่สิบกว่าปีแล้ว และแล้ววันหนึ่ง นายโด่งก็เจอต่อเขาให้จนได้ เมื่อสาวสวยคนหนึ่งที่ชื่อจำปา เธอมาหานายโด่งถึงที่บ้านพร้อมกับพ่อแม่ จำปาบอกว่าตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกของพี่โด่งอยู่จะเอายังไง นายโดงได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับพูดไม่ออก เขายังไม่อยากจะแต่งงานกับใครเพราะยังรักชีวิตแบบสนุกสนานมัวผู้หญิงไปเรื่อย ตอนที่เขาไปจีบเธอนั้นเขาได้บอกกับจำปาว่ารักเธอมาก จะให้พ่อแม่มาสู่ขอเร็วๆนี้ละ เธอก็เลยยอมตกเป็นเมียของเขาอย่างง่ายดายเพราะหลงรัก คิดว่าเขาจะจริงจังจริงใจนั่นเอง แต่รอแล้วรอเล่านายโด่งก็ยังไม่มาสู่ขอสักที แถมตอนนี้ยังตั้งท้องลูกของเขาอีก ก็เลยมาหานี่แหละ นายโด่งก็ปฏิเสธเสียงแข็งเลยว่าไม่แต่ง ยังไงยังไงก็ไม่แต่งแน่ แถมยังบอกอีก ตอนนี้เขาไม่ได้รักจำปาแล้วตัดใจซะเถอะ แล้วลูกในท้องไม่รู้ว่าจะเป็นลูกของเขาจริงหรือเปล่า เมื่อเขาได้พูดออกไปแบบนั้น มันยิ่งทำให้จำปารู้สึกโกรธแค้นผู้ชายคนนี้มากๆตอนอยากได้ก็บอกรักอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอเบื่อหน่ายแม้หางตาก็ยังไม่อยากจะมอง แถมยังมาใส่ร้ายว่าเธอไปตั้งท้องกับคนอื่นอีก จำปาถึงกับพูดอาฆาตกับนายดงออกไปเลยว่า กูจะตามจองเวรมึงไปตลอดชีวิต อย่าคิดว่าจะได้รักกับผู้หญิงคนไหนอีกเลย ก่อนที่เธอจะเดินจากไป ส่วนนายโด่งนั้นเขาไม่ได้สนใจผู้ใดอยู่แล้ว ยังคงยิ้มร่ารื่นสบายใจไปหาผู้หญิงอื่นอีก ผู้ใหญ่เขียวแกได้รู้ข่าว ก็รีบตามครอบครัวของจำปา ขอรับผิดชอบเอาเงินค่าดูแลไปให้สามแสนบาท และก็บอกว่ายังไงเสีย นี่ก็คือหลานของฉัน เดี๋ยวฉันจะดูแลทุกอย่างเอง พ่อแม่ของจำปาก็ขอบคุณผู้ใหญ่เขียวไป ที่แกยังเป็นผู้ใหญ่อยู่ ไม่เหมือนลูกชาย ที่ปัดความรับผิดชอบใดๆแต่คนที่เสียใจที่สุดอย่างจำปานั้น เธอไม่สนใจอะไรด้วยหรอก เธอมีอยู่สิ่งเดียวก็คือ โกรธแค้นนายโด่งผู้ทรยศหักหลัง คืนนั้นเธอก็เลยตัดสินใจ ที่จะจบชีวิตของตัวเองพร้อมกับลูกในท้อง โดยได้เขียนคำสาปแช่งเอาไว้ว่า กูอีจำปา ขอสาปแช่งจองเวรไอ้โด่งไปตลอดชีวิต อย่าหวังว่าชีวิตของมึงจะได้เจอกับความสุขอีกเลย พอเช้าตื่นขึ้นมา พ่อแม่ไม่เห็นว่าจำปาลงมาจากบ้าน ก็เลยขึ้นไปเรียกบนห้อง แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับกลับมา ด้วยความเอะใจ ก็เลยพังประตูเข้าไป เห็นลูกสาวของตัวเองกำลังห้อยตรงเตงอยู่ ก็พากันร้องไห้เสียใจเป็นอย่างมาก ต่างพากันโกรธแค้นนายโดงผู้เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด ข่าวการตายของจำปากระจายออกไปอย่างรวดเร็ว จนถึงหูของผู้ใหญ่เขียว แกเสียใจมากๆที่ต้องมาสูญเสียหลานรักตัวน้อยไป และต้นเหตุความเศร้าของเรื่องราวทั้งหมดนั้น มันก็เป็นเพราะเจ้าลูกชายตัวดีของแก ส่วนนายโด่งนั้นเขาไม่รู้เรื่องอะไร เพราะไปนอนกกอยู่กับสาวคนหนึ่งอยู่นั่นเอง แล้วคืนนั้นเขาก็ได้ฝันว่า จำปาเดินมาหาเขา ด้วยใบหน้าที่อาฆาตแค้นมากๆพอเดินเข้ามาใกล้ๆ เธอก็แหกหน้าท้องของตัวเองออก จกเอาลูกในท้องออกมายื่นให้เขา เลือดนี่พุ่งออกมาอย่างกับสายน้ำ แถมเด็กน้อยในมือยังพูดให้เขาอีกว่า พ่อใจร้าย ก่อนที่จะพุ่งเข้ามากัดคอของเขาอย่างเจ็บปวด ด้วยความตกใจ นายโด่งก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมา เขารู้สึกกลัวเป็นอย่างมาก ทำไมถึงได้ฝันอะไรน่ากลัวขนาดนี้ จึงได้รีบกลับบ้านของตัวเอง จนได้ไปรู้ข่าวว่าจำปาผูกคอตายพร้อมกับลูกในท้อง กลายเป็นผีตายทั้งกลม แถมยังเขียนคำสาปแช่งอาฆาตเขาอีกด้วย เนื่องจากเขาเพิ่งฝันร้ายมา มันก็เริ่มทำให้นายโด่งรู้สึกหวาดหวาดขึ้นมาเหมือนกัน คืนแรกนั้น ผู้ใหญ่เขียวก็เดินทางไปร่วมงานศพของจำปาด้วย ส่วนนายโด่งลูกชายนั้น เขาไม่เอาด้วยหรอก ยังคงมุ่งหน้าไปหาสาวต่างหมู่บ้านเหมือนเคย แล้วเขาก็ได้สาวสวยคนหนึ่งไปนอนกกอยู่ที่กระท่อมปลายนาหลังรักของเขานั่นเอง คืนนั้นนายโด่งกะว่าจะได้สนุกกับสาวสวย พอไปถึงกระท่อมจุดตะเกียงให้แสงสว่าง เขาก็รีบดึงสาวสวยเข้ามาเชยชม แต่พอจังหวะที่กำลังจะได้เข้าด้ายเข้าเข็ม เขากลับได้กลิ่นเหม็นเน่าลอยมาประทะจมูก เป็นกลิ่นจากผู้หญิงที่เขากำลังคอเคลียร์อยู่นั่นเอง จนต้องพังงาถลังออกมา กำลังจะเอ่ยปากว่าให้ผู้หญิงคนนั้น ทำไมถึงได้ตัวเหม็นขนาดนี้ พอนายโด่งได้เห็นใบหน้าของเธอ เขาก็ต้องตกใจแทบช็อก เพราะมันเป็นใบหน้าของจำปาที่เพิ่งฆ่าตัวตายไปคืนก่อนนั่นเอง เธอจะมาโผล่ที่นี่ได้ยังไง ในระหว่างที่เขากำลังยืนตะลึงอยู่นั้น วิญญาณของจำปาที่อยู่ในร่างของผู้หญิงคนนั้นก็หัวเราะขึ้นมา
กูบอกแล้วว่าจะตามจองเวรมึงตลอดไป
ได้ยินแบบนั้น นายโด่งก็ได้วิ่งขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่ออกไปจากกระท่อมแห่งนั้น กลับบ้านของตัวเองทันทีด้วยความหวาดกลัว เขารีบวิ่งไปหาแม่เล่าสิ่งที่ได้เจอให้แม่ฟัง แม่กลัวว่าลูกชายจะเป็นอะไร ก็เลยเอาสร้อยพระให้คล้องคอเอาไว้ และคิดว่าพรุ่งนี้ จะส่งลูกชายไปอยู่กับลุงที่อยู่กรุงเทพ วิญญาณของจำปาคงจะตามไปไม่ถูกหรอก แล้วคืนนั้นนายโด่ง ก็ยังคงฝันร้ายเห็นจำปา เธอยืนตามมาเล่นงานเขาถึงในฝัน ทำให้นายโด่งเกิดอาการหวาดกลัว รีบเดินทางไปหาลุงที่อยู่กรุงเทพทันที นั่นมันเริ่มทำให้เขาสบายใจขึ้นมา คิดว่ายังไงเสีย วิญญาณของจำปาก็ตามไปไม่ถูกหรอก ซึ่งแรกๆมันก็เป็นอย่างนั้น ก็เลยทำให้นายโด่งตายใจ เริ่มที่จะออกหาเที่ยวผู้หญิงตามเคย เมื่อก่อนเคยเล่นแต่สาวบ้านนอก คราวนี้เปลี่ยนมาเป็นสาวเมืองกรุง ทำให้เขาเริ่มที่จะหลงไฟแสงสีเข้าให้ แล้วคืนนั้นเขาก็ได้ผู้หญิงคนหนึ่งไปนอนด้วย เขาคิดว่าคืนนี้จะได้มีความสุขแล้ว เพราะยังไงเสีย วิญญาณของจำปาก็ตามมาไม่ถูกหรอก แต่ว่าเขาคิดผิด ในจังหวะที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม ผู้หญิงคนที่เขากำลังคลอเคลียอยู่นั้น กลับกลายเป็นวิญญาณของจำปาอีกแล้ว เขาถึงกับตัวสั่นงันงกรีบวิ่งหนีไปขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างกลับบ้านทันที ไม่คิดเลยว่าหนีมาอยู่กรุงเทพแบบนี้ ที่ยังถูกวิญญาณของจำปาตามอยู่ได้อีก แถมตอนนอน ก็ยังโดนวิญญาณของจำปาตามไปหลอกหลอนอยู่แบบนั้นทุกคืน เวลาจะออกไปหาความสุขกับผู้หญิงคนไหน ก็โดนผีจำปาคอยก่อกวนอยู่ตลอด จนสุดท้ายนายโด่งทนไม่ไหว ก็เลยตัดสินใจที่จะกลับบ้าน บอกพ่อแม่ว่าจะบวช เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับจำปา พ่อแม่ก็เห็นดีเห็นงามยอมให้ลูกชายได้บวช แต่ช่วงแรกๆที่บวชนั้น วิญญาณของจำปา ก็ยังคงตามไปก่อกวนเขาอยู่ตลอด หลวงพ่อก็ได้แต่บอกให้เขาต้องอดทน เราเป็นคนสร้างกรรมกับเขาต้องแก้ด้วยตัวเอง ให้คนอื่นมาช่วยไม่ได้ นายโด่งก็เลยต้องจำใจยังบวชอยู่ที่วัดแห่งนั้น แม้ว่าจะถูกวิญญาณของจำปาตามมาก่อกวนเล่นงานอยู่ตลอดจนแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน นายโด่งต้องถึงกับบวชอยู่ที่วัดแห่งนี้ปฏิบัติธรรมถึงหนึ่งพรรษา วิญญาณของจำปา ถึงได้ยอมอภัยให้เขาไม่ตามไปจองเวรเขาอีก เขาไม่คิดมาก่อนเลยว่าการที่เขาได้ทำแบบนี้ มันเป็นการสร้างเวรสร้างกรรมกับคนอื่นได้ขนาดนี้ ขนาดตายไปแล้วเขายังตามมาจองเวรอาฆาตไม่เลิก นี่ก็คือเรื่องราว ที่เคยได้เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งที่ได้ทำผิดทำไม่ดีต่อผู้หญิง จนก่อให้เกิดเหตุการณ์สูญเสีย จนถูกวิญญาณตามจองเวรอยู่ตลอด และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด